สวัสดีครับแก๊ปมือใหม่ทุกคนนะครับวันนี้ช่างแต่ผมพาเพื่อนมา เติมเงินเข้ากระเป๋าเงินนะครับเพื่อจะวิ่งแก๊ปนะครับ อันดับแรกเราก็ จะไปที่ K-Pass นะครับเราต้องไปโหลด K-Pass ของ ธนาคารมาก่อนนะครับไปที่ธนาคารนะครับเราเขาจะทำให้นะครับ นี้เราจะโหลดเงินเข้ากระเป๋าตังค์เราต้องมาที่แอปของ K-Pass นะครับก็คือ กสิกรเนาะของกสิกรนะครับ โอเค พอเข้ามาหน้านี้เสร็จนะครับเราก็ ไปตรงที่คำว่า นะครับ ธุรกรรมนะครับตรงนี้ แล้วก็ใส่รหัสนะครับของเราลงไป ครับพอใส่รหัสเสร็จนะครับมันก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ เขียนคำว่าจ่ายบิลนะครับตรงนี้ แล้วก็มาอื่นๆ เสร็จแล้วมันจะเข้ามาหน้าตาแบบนี้นะครับเรากด พิมพ์ตรงนี้นะครับนี่ พิมพ์คำว่า เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษกันครับ G R A แล้วก็ B นะครับ เป็นว่า Grab นะครับเราก็กดคำว่า Grab ทีนี้เราก็ใส่รหัส บัตรประชาชนของเรานะครับเข้าไป ใส่รหัสเสร็จเขาก็จะให้เรากรอกเบอร์โทรนะครับลงไปในมือถือของเรานะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็กดเงินเข้าไปเลยครับสมมติว่าผมจะเติมสักร้อยหนึ่งนะครับผมก็กดหนึ่งแล้วก็ศูนย์ศูนย์ เราก็กดตกลงครับผม แล้วก็ถัดไป นะครับ ก็จำนวนเงินก็เข้าไปแล้วครับหนึ่งร้อยบาทนะครับทีนี้ก็ยืนยันนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม นี้เราก็เข้าไปดูในแอปแก๊ปของเราว่าเงินมันเข้าอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับมันจะเข้าอีกสองชั่วโมง นะครับตอนนี้เงินในกระเป๋าตังค์ผมเหลืออยู่ ห้าบาทนะครับ เงินที่โอนได้ วันนี้ไม่มีแล้วนะครับเพราะว่า นี่กดตรงนี้ โอนได้อีก ถ้าโอนเข้าธนาคารได้สี่สิบแปดบาทนะครับสำหรับวันนี้ผมก็เหลือสี่สิบแปดบาทนะครับยังไม่ได้วิ่งพอ หางานเลยครับเดี๋ยวงานขึ้นเดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อนะครับ